อ๋อแต่วันนั้นเชือกเล็กกว่านี้
เออวันนั้นเชือกเล็กเป็นเชือกคล้ายๆสายไฟเชือกใหญ่
สงสัยยังไม่มีถุงใส่ว่ะ
เราเอากระสอบผ้ากระสอบข้าวสารนี้ป่ะ กระสอบข้าวสารนี่มันไปไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวอะไรพี่มันเลี้ยงลงไปอ่ะ
ไม่นี่มันเคลื่อนที่มาไกลแล้วนะ ตอนแรกมันนอนอยู่ตรงนั้นน่ะมันมาไหวนะเนี่ย
ไม่แปลกหรอกที่มันไหวพี่ตัวมันขนาดนี้
เฮ้ยมันกินไปแล้วไม่ค่อยไหวแล้วมันเหนื่อยแล้ว ไอ้ลงไปข้างล่าง
เอา
เอามาไหมอ่ะ
มาดูเฉย
กูก็มาดู โอ้ยมึงกระชากไหวตัวอย่างเงี้ย
อยู่ไหมเนี่ย
เออกระสอบอย่างเงี้ยครับ
โกล่อไว้โกล่อไว้
ของห่วงเดียว
แลบลิ้นมันได้ยินหรือว่ามันได้กลิ่น
เข้าไปเลยเข้าไปอีก
เข้าไปเอกเข้าไปให้เออเข้าไปเลยเข้าไปเอกเข้าไปเอก
เอ็กเอ็ก
เอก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 
เอาดึง
หลุด
ไม่ดึงแล้ว
เฮ้ย มันเก่งมันสะบัด
มันสู้เลยเนี่ย
ไปป่ะ พี่ย้ำแล้วย้ำอีกนะว่าคนมาต้องเก๋านะเพราะว่ามันหนัก
ยาวไปว่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ติ๊กลากลากลาก
นั่นไปนั่นแหละ นั่นแหละ
ยาวไปยาวไปยาวไป
นั่นแหละ
ผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย
นั่นแหละ
ผ่อนหน่อยให้มัน
เฮ้ยหลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาแล้ว
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยเอากูเหนื่อย
มีเชือกกล้วยไหม
โอ้ยสายเชือกกล้วย นี่ขนาดกล้วยมันยังไม่กลัวเลย
ก็ต้นกล้วยเนี่ยมันมาอาศัยอยู่ที่ต้นกล้วยเนี่ย
วันนั้นแม่ของสาขาไอ้โกะ ผู้ใหญ่บ้านโทรมาให้กูไปจับล็อกเวเลอร์ 3 ตัวกินตรงเงินตัวทองอยู่
ตัวเงินตัวทองก็กิน
เข้าไปอีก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 ยังไม่ตูดยังไม่ตูดยังไม่ได้เข้าไปอีก
ให้ผม
ดันเข้าไปอีกหน่อยเออค่อยๆลูดค่อยๆลูดลูดเบาๆลูดเออ นั่นแหละสวย
ลากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวพับปากกระสอบก่อน
โอ้ยตีนหลุดตีนหลุดเลย
เดี๋ยวมันให้เขาย่อนหรอก
พี่เต้งไม่ทำให้มันยาวๆก่อนได้ดูด้วยว่ากี่เมตร
พี่ใส่กู
เยี่ยมโก้ใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
พี่จะได้ไม่หลุดหรอก
ดึงให้แน่นดึงให้แน่นดึงให้แน่น
ระวังมันหลุดนะต้องดึงให้แน่นนะ
ต้องพับอย่างนี้แหละ
คราวนี้สงสัยเราจะ
ให้มันม้วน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 ไว้เอาเข้าตรงนี้เลย
เออ
ไปเอาถึงว่ามันเลย
นั่นน่ะเจ็บมันน่ะ
ดันสนาน
เจ็บมือ
เจ็บมือ
เข้าไป
ดันสนาน
เชือกเชือก
มีเชือกอะไรไหมครับ
ไม่พี่มีแต่ฐานงานทันทีจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนพี่จะได้
1669ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
มีรถเข็นป่ะ
เบาอย่างนี้ก็เบา
ดูหลังด้วยนะ
เดี๋ยวเผื่อมันออกมา
ถ่ายรูปคุณยาล่าเด็กๆงูตัวเท่ากันหรือเปล่า งูเป็นกล้วยเอ้ยดู
ตัวใหญ่เว้ยพี่ธง
ทำมาทำไม
เฮ้ย ไอ้ที่มึงลากอะมันจะขาด
ขาช่างมันเลยเราไปทง